เช็คด่วนเงินเข้าวันไหนตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกรสรุปชัด เจ็ด ข้อต้องรู้ ล่าสุดเช็คการโอนเงินงวดแรกและงวดสอง ส่วนกลุ่มที่สามรู้เอาไว้แล้วเตรียมตัวได้เลย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรายังตามเจาะติดมาตรการเยียวยาเกษตรกรอยู่นะครับ เพราะเป็นวันสุดท้ายสำหรับการยื่นอุทธรณ์สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งและสองแล้วนะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวเลยครับ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตร นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส และนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์ เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือสสก ได้อัปเดตข้อมูลสรุปได้ดังนี้ ข้อหนึ่ง เกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งและสอง ที่ยังไม่ได้เงินงวดแรก ธกส กำลังเร่งทยอยโอนต่อเนื่อง คาดว่าไม่เกินภายในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ ข้อสอง งวดที่สอง จะเริ่มโอนให้กับเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งและสอง ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ ส่วนกลุ่มที่สาม จะได้ครั้งเดียวรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อสาม วันนี้ ห้า มิถุนายน เป็นวันสุดท้ายของเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนโครงการช่วยเหลือเยียวยา แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา สามารถดำเนินการอุทธรณ์ ส่วนเกษตรกรชุดสุดท้าย สามารถอุทธรณ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อสี่ ยอดโอนล่าสุด เกษตรกรได้รับไปแล้ว เจ็ดล้านหนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย รวมเป็นเงินกว่า สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท สำหรับจำนวนเกษตรกรซึ่งบัญชีธนาคารมีปัญหา หรือไม่ได้แจ้งหมายเลขธนาคารมาในสัปดาห์ที่แล้ว มี สามแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ ราย จากการที่ธกสทุกสาขา และหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร ส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ เร่งหาเกษตรกรถึงบ้าน ทำให้ได้บัญชีธนาคารมาแล้ว และยังคงเหลืออยู่ระหว่างติดตาม หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ราย ข้อห้า หมายเลขบัญชีของเกษตรกรที่ธกสได้เพิ่มมา สองแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบหก ราย ส่วนใหญ่เป็นบัญชีต่างธนาคาร ซึ่งธกสจะส่งชื่อและหมายเลขบัญชีให้ธนาคารนั้นๆตรวจสอบความถูกต้อง คาดว่าจะแจ้งกลับมายังธกสในวันนี้ และจากนั้นจะโอนให้วันที่ แปด มิถุนายนนี้ ข้อหก หน่วยงานกระทรวงเกษตร แปด หน่วยงาน รับเรื่องอุทธรณ์เยียวยารวมทั้งสิ้นแล้ว สี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ราย จำนวน สี่หมื่นเก้าพันห้าสิบสี่ เรื่อง แก้ไขปัญหาไปแล้ว หกพันแปดร้อยยี่สิบสาม เรื่อง อยู่ระหว่างการพิจารณาของหน่วยงานต้นสังกัด สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด เรื่อง และเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์ หนึ่ง พันหกร้อยสามสิบสาม เรื่อง และข้อ เจ็ด การตรวจสอบสิทธิเยียวยาเกษตรกร กระทรวงเกษตรได้เพิ่มแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัล หรือ digitalfarmer ตรวจสอบสถานะเกษตรกร และอุทธรณ์ที่เดียวจบครบง่ายเพียงคลิกเดียว ทั้งนี้การแจ้งอุทธรณ์หากเรื่องใดหน่วยงานในส่วนภูมิภาค พิจารณาและสรุปผลได้จะดำเนินการให้ทันที แต่หากนอกเหนืออำนาจต้องเร่งส่งมายังคณะกรรมการระดับกระทรวง โดยปลัดกระทรวงเกษตรจะประชุมคณะกรรมการครั้งแรกในวันที่ แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ ขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธกสนะครับ และนี่ก็คือล่าสุดที่สรุปออกมาจากกระทรวงเกษตร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพี่น้องประชาชนเกษตรกรไทยเราในโครงการเยียวยาเกษตรกรนะครับ รีบตรวจสอบสิทธิ์และรีบยื่นอุทธรณ์ภายในวันนี้เท่านั้นสำหรับเกษตรกร สอง กลุ่มแรกนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยทุกครอบครัวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ